จังหวัดปทุมธานีกันบ้างค่ะ ซึ่งประตูระบายน้ำพระอินทร์จังหวัดปทุมธานีขณะนี้นะคะ ก็มีปริมาณน้ำค่อนข้างมากค่ะ แล้วก็มีกระแสน้ำไหลเชี่ยวนะคะ จนน้ำบางส่วนล้นต่อออกไปที่แยกตัดคลองระพีพัฒน์แล้วก็คลองรังสิตหนึ่งค่ะ ช่วงนี้นะคะเราจะไปติดตามรายละเอียดจากคุณจิตรนภาสมมโนค่ะ ซึ่งรายงานสดผ่านระบบบีแกนค่ะ
ค่ะคุณลมเกล้าคะตอนนี้ดิฉันยืนอยู่ที่ประตูระบายน้ำพระอินทราชาค่ะสถานการณ์ล่าสุดตอนนี้น้ำจากคลองระพีพัฒน์ด้านเหนือไหลเข้าท่วมเต็มพื้นที่สองฝั่งจังหวัดแล้วค่ะทั้งฝั่งของอำเภอวังน้อยจังหวัดพระนครศรีอยุธยาเองและฝั่งของอำเภอคลองหลวงจังหวัดปทุมธานีค่ะ สถานการณ์น้ำที่ตำบลพยอมอำเภอวังน้อยจังหวัดพระนครศรีอยุธยาวันนี้ค่อนข้างวิกฤตค่ะมวลน้ำก้อนใหญ่จากคลองระพีพัฒน์ฝั่งเหนือซึ่งเป็นน้ำที่ไหลมาจากตัวเมืองจังหวัดพระนครศรีอยุธยาปริมาณน้ำมากและไหลเชี่ยวแรงจนไหลออกทางด้านข้างของประตูระบายน้ำพระอินทราชาไปเรียบร้อยแล้วมวลน้ำที่เห็นอยู่นี้จะไหลลงสู่พื้นที่คลองหนึ่งรังสิตเรื่อยไปจนถึงตลาดไทยนวนครและฟิวเจอร์พาร์ครังสิตค่ะ ชาวบ้านในพื้นที่ตำบลพยอมอำเภอวังน้อยจังหวัดพระนครศรีอยุธยาเล่าให้ทีมข่าว Voice TV ฟังว่าเมื่อคืนที่ผ่านมาเจ้าหน้าที่ของสำนักส่งน้ำและบริหารจัดการน้ำรังสิตเหนือกรมชลประทานได้เข้ามาปิดประตูระบายน้ำลงจากระดับเดิมอีกหนึ่งเมตรเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนของประชาชนด้านด้านอำเภอวังน้อยที่ตอนนี้น้ำท่วมเต็มพื้นที่แล้วแต่ด้วยปริมาณมวลน้ำก้อนใหญ่และไหลแรงแบบนี้แม้จะปิดประตูระบายน้ำพระอินทราชาแล้วน้ำก็ไหลผ่านทางด้านข้างของประตูนะคะผ่านไปยังคลองหนึ่งรังสิตได้อยู่ดีค่ะแม้แต่สำนักงานของกรมชลประทานเองก็ถูกน้ำท่วมเต็มพื้นที่แล้วเช่นกันค่ะ ซึ่งตอนนี้น้ำปริมาณมากและไหลเชี่ยวแรงทำให้ชาวบ้านในพื้นที่นี้ต้องเร่งขนย้ายข้าวของออกจากพื้นที่เพราะต้านทานกระแสน้ำที่ไหลเข้าท่วมบ้านไม่ไหวชาวบ้านบางรายบอกว่าตอนนี้น้ำท่วมเกือบถึงชั้นสองแล้วค่ะ ค่ะคุณลมเกล้าคะที่ตำบลพยอมอำเภอวังน้อยตอนนี้กำลังอยู่ในช่วงเปลี่ยนผ่านขององค์การบริหารส่วนตำบลไม่มีเจ้าหน้าที่คนไหนเข้ามาดูแลประชาชนทั้งในก่อนที่จะเกิดน้ำท่วมแล้วก็ในขณะนี้ที่เกิดน้ำท่วมคันกั้นน้ำที่เห็นอยู่นี้คือมาจากประชาชนเขาทำกันเองแต่ณขณะนี้น้ำก็ไหลเข้าท่วมพื้นที่แล้วไม่สามารถแก้ไขอะไรได้แล้วค่ะคุณร่มเกล้าคะ
ค่ะขอบคุณคุณจิตรนภาสมมโนนะคะ เดี๋ยวเวลา สิบสองนาฬิกาค่ะ เราจะกลับมาติดตามความคืบหน้านะคะของทั้งสองเรื่องนี้ค่ะ รวมถึงสถานการณ์ข่าวที่น่าสนใจด้วยนะคะ กลับมาติดตามได้เวลา สิบสองนาฬิกาค่ะ